ไปกลางหรือเปล่า นั่นไง
โอ้โห
Spike planted.
Revealing area.
มี ตัว
Found them.
<laughs>
วอลปิดเลย
Silence.
อ้าว
หัวหลุดหัวหลุดแจ็คกับหัวหลุด
เข้ายังเข้ายัง
เข้ามาแล้ว
กลางกลางมีนะกลางมีนะไอพีระวัง
โอ้
Shock dart. Taken out.
One enemy remaining.
เดี๋ยวพี่
Spike down. C.
Rotate แล้ว
ยัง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 อยู่ยังอยู่หลบ
อย่างละ60
Scanning ahead. There they are.
One enemy remaining.
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเล็งไว้รอ
Spike down. C.
ไอ้เหี้ยนี่โลโลมาก
กลางโดนเจาะแล้ว
เอ้า
ตัวเนี้ย วางเอ
Spike planted.
ไอ้เหี้ยแม่งเอาออกไปแล้วอยู่ระวัง
Last player.
เออ
อยู่หัวแตก อันนั้นออฟพี่ตัวนั้นอะ
Scanning ahead. Found them.
มีตัวขึ้นมาเมื่อกี้
Down. My ult is ready.
ตัวหนึ่งออฟตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าวันดอลหรืออะไรนะพี่
หลังพี่
อยู่ระวัง
โอ้ยเล่นไอโซ่มันลำบากแย่เว้ย
My territory, my rules. Spike planted.
Enemy down.
You had your fun. My turn.
Scanning ahead.
เอาอีกมา กูใส่แว่นไล่สัตว์โนบิตะมึงจะเอา
เออใส่แว่น แล้ว
Last player standing. One enemy remaining.
ลืมดูด้านนอกพี่
ขาวสว่างสดใส
ไอ้สัตว์
พี่ไปฆ่ามันได้ไหม
เออ นั่นแหละ แล้วพี่ก็ตายเลย
บ๊ายบาย
Scanning ahead.
ว้าว
โอเค
เฮ้ยจอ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 
อ้าวเจาะกลาง
สแกนซีเดอร์
อ่าแลกกันไปดิที่ แลกกันไป
โอ้ยยิงไม่โด
แลกกันไป
นยิงไม่ตาย
Head.
น่าจะโลนะชิน
ตรงกูตรงกลาง
อ้าว
Last player standing.
อยู่ที่เดิมเด้เลย
Spike down B.
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยมึงก็ยิงไม่โดนกูเลยเนี่ย
ไอโอเจ็บพี่อยู่กลางวางระเบิดอยู่ฝั่งนี้
อะไรนะพี่
แต่ระเบิดมัน rotate มาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้น่าจะไปแอบข้างบน
มันอยู่หน้ากูไอ้เหี้ยมันโดนถีบยังไง
ก็กูยืนอยู่ตรงกลางกูได้ยินเสียง rotate วิ่งเข้ามาแล้ว
มึงได้ยินเสียงกิติ
กูได้ยินเสียงไม่เสกก็ไคโอมัน rotate แค่นั้นแหละ
แค่ตัว
Scanning ahead. Found them.
มึงเดินงี้กูไม่เดินกับมึงแล้วไอ้เหี้ยถอยอยู่
เอา เรียบร้อยน้องกูหัวแตก
ไอ้เหี้ยแม่งเดินเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะไอ้เหี้ยแม่งยิ่งเดินยิ่งดังไอ้เหี้ยเนี่ย
Die.
มิเสกตัวนึง
One enemy remaining.
มันเป็นรูจังซี่
เอ้า ปืนดีเจ็ตหาย
อะไรของกูเนี่ย
กูบอกหน้ามึงก็ไม่คิดว่ามึงจะเหลือให้มันคิว
เหลือให้
โล
ไอโยระวังซ้ายมือข้างบน
อ้อมเหี้ยแล้วหนา
No more to oppose us.
อ้อมสักไกลเลย
แม่
เดดล็อกกับซิลเวอร์
ฝั่งนู้นน่ะเขาบอกว่าให้ไปลุมเดดล็อกทีเพราะมันโยนเกม
นี่ขนาดโยนเกมนะ
ไอ้เหี้ยรอบนี้แม่งเปิดประตู
No more.
โอเค เดดล็อกตายแล้ว
เปิดประตูอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำเพื่อนโดน ไอ้เหี้ยโดน
Shock dart.
หลังเหรอ
โอ้ยติด
Spike down A.
I have the spike.
One enemy remaining.
หลัง
อยู่ไหนไอ้ตัวเนี้ย
ตรงนี้ตรงนี้ประตู
ไคโอตายแล้วเหลือแต่เจ็ต
Is ready. It is done.
มาพี่วางสไปร์ด้วยพี่
หืม
ไม่ทันแล้วล่ะขวาบน
เฮ้ยผมได้ยินขวาตัวนึงปะ
เฮ้ยแล้วมันรู้ได้ไง
ประตูสองตัว
Revealing area.
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็เจ็ตอีก
ข้างนี้ตัวนึงแล้วก็อยู่
One enemy remaining.
โอเคพี่มอสตรงที่ผม mark ตัวสุดท้าย
I am the
เอ้า
เดินมาใส่อ้วน
อ้าวแล้วมึง smoke ปิดกูทำไมเนี่ย แล้วกูจะเข้าไปไอ้ห
Defeated.
Reloading.
โอ้ยดูตลอด
อะไรพี่มอสหนูถือ heal support ไปแล้ว
Stopping fire.
นั่นไงกูว่าแล้ว
ำโอ้โหสองตัวไอ้เหี้ยซ้ายมือ
Down.
ลูกซองกับไอ้ปืน
My
คนไอ้เหี้ย
เกินน่ะ ยูซีอ้าวอยู่แล้วรู้แล้วยูซีสักพักไอ้นั่นโดนลูกซองไงโต โคตรเหี้ยเลย
อยู่สิ
Enemy down.
มันขึ้นโอ้โหกูร้องเลย
ก็มึงตายก่อนแล้วกูถึงจับมันไม่ใช่เหรอวะ
มึงยกจังหวะที่มึงตายพอดีนะกูยิงไปมึงยกเลยกูก็แตก
มึงยิงไปเท่าไหร่
One enemy remaining.
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยก็มันมือวาร์ปมันไปมันไปโดนเหี้ยอะไรล่ะ
อ้าว
โอ้ตายไอ้สัสยิงก่อนใครโอ60
โอ้80เอาโคตายไปอยู่
Last player standing.
เรียบร้อยเฮียแม่งเอาสไปร์ไปตกข้างในกูว่าเลย
เอาไอ้เหี้ยกูก็อุตส่าห์แลกตรงนี้มาได้
พูดโอเมน
กูดเลยนะ
Shot down.
กูแบบควยอ่ะ
Neutralized. My ult is ready.
จะเข้าไงก่อนวะ
อุ้ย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 
โอ้โหกูว้าวกูก็โดนอยู่ดี
One enemy remaining.
ไอ้โย
คนทำอะไรกัน นัวกันไหมครับ
น่ะแล้วมันก็มันสโมกแกล้งเราเห็นปะ
แล้วมันก็ว่าไปหลังเอเหี้ย
อ่า
Taken out.
อ้าว
อ่ะ
อะไร
หมอนโอเคไม่มีข้างในอยู่ข้างนอก
โอ้ที่เราบี้เจอแล้ว
อยู่ตรงบีเฮ้ยเหี้ย
I am the hunter.
เออพี่บอสอยู่ซ้ายไปนู่นแล้ว
มันต้องชมนายโยปล่อยไว้ตาหน้าเลย
โดนเฉย
Attackers.
ชุบยังไงตาหน้าก็ไม่มีแล้ว
ชกลงไปก็ไม่มีประโยชน์โอเมนหน้าโง่ไป